สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้เดินทางมาไกลมากทุกคน เรามาหาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ นี่จ้า หน่อไม้นะคะ หน่อไม้อันนี้เนี่ยจะเป็นหน่อไม้ที่เขาเผาแล้วเขาเรียกว่าหน่อไม้ต้นอะไรอะ หน่อไม้ไร่เหรอ ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ หน่อไม้ป่านั่นแหละ
หน่อไม้ป่านะคะ เนี่ยหลังจากที่เผาเนี่ย มันก็จะขึ้นมายอดอ่อนๆ ให้เราได้เก็บ แล้วก็ไปทำเมนูใส่ไก่อะ ไก่กระดูกดำอะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน แถมวิวก็คือแบบสวยสวย ไม่ต้องพูดถึงเลย วิวสวยมาก เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ เราจะเก็บแบบยอดอ่อนๆ อย่างเนี้ย เอาไปแกงกัน แล้วรสชาติมันจะแบบขมๆ นิดนึงนะอันเนี้ย หน่อไม้ป่าจ้า วันนี้มาหาหน่อไม้ป่า มันต้องเอาแค่ข้างบนอะ แล้วก็ข้างล่างที่กำลังขึ้นใหม่ๆ อย่างนั้นนะคะ ไปดูข้างล่างกันหน่อย ว่ามันมีให้เราได้ขูดหาหรือเปล่า ไม้กำลังขึ้นสวยๆ นะคะ อันนี้เนี่ยกำลังจะโผล่ออกมาเนาะ ก็คือเป็นหน่อไม้แบบนี้แหละที่มาหานะคะ เพราะว่าหน่อไม้ขาวๆ ที่อยู่ในดินเนี่ยแบบนั้นยังไม่ออกค่ะ วันนี้มีแค่หน่อไม้แบบนี้เนาะ หลังจากที่ไฟไหม้อย่างเงี้ย มันมาขูดหาอย่างนี้ก็คืออร่อยนะ แล้วก็รสชาติถ้าอยู่ในดินเนี่ยมันก็จะหวานเหมือนคล้ายๆ หน่อไม้ซางอะไรอย่างนะคะ โอ้โห มีสองหน่อ ใช่ มีสองหน่ออยู่ด้วยกันอะ ติดกันเลย อันนี้หน่อไม้หวานมากเลยนะเนี่ย โอ้โห สวยๆ อะ สวยๆ ค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยยังอยู่ในดินนะคะ โอ้โห นี่ โอ้ น่าจะหวานอร่อยแน่เลยอะ สวยๆ อะ กำลังอ้วนๆ อยู่เลย โอ้โห สวยมาก อันนี้สู้อันหน่อนี้ไม่ได้ หน่อนี้สวยมาก โอ้ย ขาวมาก แบบขาวขาว หน่อแบบสวยมาก จริงๆ นะ หน่อสวยๆ อะ ช่วงนี้แหละก็คือหน่อจะหวานมากเลยค่ะ หลังจากที่ดูมันโดนอันนี้เนาะ มันขึ้นมาใหม่เนี่ย มันอยู่ในใต้ดินอย่างเนี้ย หน่อขาว หน่อสวยมาก เดี๋ยวไปดูอีกกอนู้น มันยังมีให้เราได้เก็บหรือเปล่านะคะ นี่เนี่ยเขาเผาเนาะ เพื่อที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย จะปลูกอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆ ดูอ่ะ ไม่งั้นนี่ก็คือมันไม่เห็นอ่ะ บางหน่อมันก็ยังอยู่ในดิน บางหน่อมันก็ขึ้นมา พอบัวมาอย่างนั้นให้เราได้เห็นอ่ะ หลังจากที่มาโดนไฟไหม้นะคะ หน่อมันก็จะไม่ใหญ่ค่ะ หน่อมันก็คือแบบกากๆ แบบนี้นะคะเนาะ นู่นพี่สาวก็อยู่ข้างล่างนะคะ วันนี้พี่สาวเป็นคนพามาหาหน่อไม้จ้า แต่ฝั่งนี้เนี่ย โอ้โห ถ้ามาเป็นช่วงที่หน่ออันนี้เยอะอะ มันน่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่าต้นไผ่ทั้งนั้นเลยอะ น่าจะเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างอีกนู่น หน่อเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะเนาะ มันก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างอย่างเนี้ย อันนี้หน่อที่มันไฟไหม้อะ มันก็จะหน่อแบบไม่ใหญ่มากนะคะ หน่อไม้แบบประมาณเนี้ย น้ำเขาเรียกหน่อไม้อยู่ไหน อ๋อ
อ๋อ นี่ไง ยังอะ มาหมูเจ็บดิ โอ้ อันนี้สวยมากเลยนะ
หน่อเนี่ยสวย เดี๋ยวนี่มาดูตรงนี้ใกล้ๆ
เห็นไหม นั่นๆ
เอาแบบขาดเลย หามาเลย โอ้โห แสดงว่าหน่อนี่หวานมากเลยเนาะ ดูมดอ่ะ หน่อหวานแน่นอน
อ๋อ ต้องเผาไฟ ต้องเผาป่าก่อนนะ
เผาป่า ทำไร่ทำสวน อันนี้เนี่ยเป็นที่ของเขาเองนะคะ ก็เลย มันอันเนี้ยเขาเผาแล้วก็ทำไร่ทำอะไรอย่างเงี้ย ไปข้างล่างกองอีก มาไปกอง ไปกองอย่างนู้นนะคะ นี่เมื่อกี้นู้นละ บอกให้ใส่รองเท้าบูทมาไม่ใส่มาไง นี่เลยค่ะ วันนี้ที่เราพามาหาหน่อไม้นะคะ ก็คือจะเป็นหน่อไม้แบบนี้นะคะเนาะ หน่อไม้อันนี้เนี่ยเราได้เท่านี้นะคะเนาะ ช่วงนี้เนี่ยหน่อไม้คือมันจะมีแค่ช่วงอันนี้นะคะเนาะ หน่อที่เผาฮะ โอสโตล่ะ หน่อที่มาเผาแล้ว แล้วมันจะขึ้นเยอะกว่าหน่อทั่วไปแบบนี้นะคะเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้ หน่อไม้ซานไม่ใช่เนาะ มันจะเป็นหน่อไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ไปดูพี่สาวขุดข้างล่างหน่อยนึงไป พี่สาวบอกว่าข้างล่างออกแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเย็นสบายมาก อันนี้คือช่วงเนี้ยหน่อไม้เริ่มจะออกแล้วบางชนิดนะคะ แต่บางชนิดมันยังไม่ออกค่ะ อันนี้เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่นะคะเนาะ มันก็อยู่ในดินเนาะ หน่ออันนี้เนี่ยมันจะหวานมากเลยนะคะทุกคน หวานหวานเนี่ยอร่อย ถ้าหาไม่เป็นนี่มันก็คือมันยังไม่ขึ้นนะคะ หน่อแบบหน่อขาวอ่ะสวยมากเนี่ย อันนี้สองหน่อนะ มันขึ้นออกมาใหม่ ขาวๆนะคะ
อันนี้คือไม่ขมนะ กินได้เลย
อันนี้ต้ม เอาไปต้มกินอย่างเนี้ย อร่อยนะคะ มันจะไม่มีรสชาติความขมอยู่ในตัวของมันค่ะ วันนี้ที่เรามาหาหน่อไม้ก็ได้เท่านี้นะคะ ได้หนึ่งมื้อพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะแกะเอาเปลือกออกให้หมด แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปทำเมนูอร่อยอร่อยกินดีกว่าค่ะ รอชม EP หน้านะคะ ว่าหน่อไม้แบบนี้เนี่ยจะไปทำเมนูอะไรอร่อยที่สุดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.